ครับเริ่มแล้วครับผม
เริ่มแล้วนะสวัสดีพี่โปสวัสดีครับคลิปนี้นะครับ จัดให้ตาม เอฟ ซี ครับผม มีลูกค้าบอกว่าอยากให้รีวิว ตู้นะครับอันนี้จะเป็นตู้สำเร็จรูปของ WARTECH นะครับ ท้องอ่านชื่อรุ่นออกไหม มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
อยู่ในแล้วครับผม
<laughs> นี่ครับเรามาดูงานตู้นะครับตัวนี้นะครับผมสเปคตัวนี้ นี่เป็นสี epoxy นะครับงาน epoxy โรงงานก็ทำค่อนข้างเนียนสังเกตดีๆเป็นตู้ไลอาเล่ที่ใส่ขอบเหล็กนะเนี่ยขอบเหล็กนะครับ เก็บงานรอบตู้เลยนะครับ ตู้ตัวนี้ก็อย่างที่ว่าแหละครับออกแบบมาสมบุกสมบัน ด้านข้างตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับหนา หนาเลยนะครับผมตัวนี้น่าจะประมาณ หนาสักสองโอ้หลายมิลอยู่นะเนี่ย ตะแกรง แข็งแรงปึ๊กๆนะครับพร้อมฟิลเตอร์สลักลูกปืนนะครับ โอ้ อยากได้เวอร์เนียด้วยอ่ะเดี๋ยว หาเวอร์เนียกับตลับเมตรให้หน่อย มีไหมอยากมาวัดความหนาให้ลูกค้าดูหูจับ โอ้ทรงเหมือน เจ บี แอล ครับ พลาสติกหนานะครับหนาจริงนะครับ หนานะครับงานไม้เคาะร่องเพจหลังนี่ ดูดีมากนะครับผม ชุด linking เนี่ยอย่างดีเลยครับหนานะครับผมตัวนี้เนี่ยสงวนราคาที่เขาเปิดตัวกันมานะครับอยู่ที่ใบหนึ่งเนี่ย หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับผม ข้างในดอกเนี่ยก็จะใส่เป็นของเฮียอ้วนทั้งหมดนะครับก็จะใส่เป็นของยี่ห้อ Nexon นะครับผม ตัวนี้ก็จะมี dip switch ให้ด้วยนะครับผม นะครับ dip switch ตัวนี้ก็จะ ปรับนะครับอ่า sensitivity นะครับผม ศูนย์ ดี บี บวก สาม ดี บี นะครับผม งานสวยงามตามท้องเรื่องนะมา ถึงเวลา เราลองเสียงกันดีกว่า มาจัดมา เดี๋ยวครับ ขอเพลงขอเสียงหน่อยส่วน sub เนี่ยเราก็เปิดคู่กับตัว WARTECH นะครับรุ่นยอดฮิตเลยหนึ่งแปดหนึ่งนะครับผม มา ถึงเวลาทดสอบแล้วโอ้ผมลืมบอก ขุมพลังวันนี้นะครับที่เราใช้ลอง test จะเป็น เอฟ เอ นะครับ Power Amp แบรนด์คนไทยที่ขายดีมากๆนะครับของที่ร้านนะครับ สั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอและไม่พอครับสั่งเติม <laughs> เติมสต็อกยากมากเพราะเขาผลิตกันไม่ทัน นะครับส่วนตัวเครื่อง processor วันนี้เราก็จะใช้เป็นของ Phantom นะครับ ไอ แปด นะครับเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับของ Phantom นะครับราคาก็ไม่แพงตัวนี้อยู่ เก้าพันเก้าร้อย เอง นะครับคุณภาพเสียงดีดี มา จัดเสียงมา
บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลัง ครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง
อันนี้ก็ระยะประมาณสิบห้าเมตรนะครับเดี๋ยวเราลองถอยไปอีก
น้องคืนบ้านนา บอกว่าสาบแล้วเมืองหลวง
โอ้ยเสียงเหมือนเสียงตามเลย มาเรื่อยๆเลย
เจ็บใจ จนซึ้งสวง เขาลวงเอาเรือ นั้น แต่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กลับลืมคำเคยพูดไว้ ฝันใฝ่ถึงเมืองสวรรค์ พ่อแม่แกหา
เสียงกลางครับโทนชัดมาก ชัดจริงๆนะครับระยะนี้ได้เสียงนี้ชอบเลย ถึงเวลาที่ อยากรู้แล้วครับข้างในเป็นยังไง ใครอยากให้แกะ คอมเมนต์หนึ่งมาครับ ใครอยากให้แกะตัวนี้ใครอยากรู้ข้างในครับคอมเมนต์หนึ่งมา ถ้าเกิดมีลูกค้าคอมเมนต์มาเกิน ยี่สิบคน ใบใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมลงทุนเปิดให้เลยเดี๋ยวให้ช่างทองช่างเดียวเนี่ยเรามาลื้อทีละชิ้นเลยนะครับว่าสเปคข้างในเป็นอะไร หนุ่มเช็คให้หน่อยนะครับถ้าเกิดมีลูกค้ากดหนึ่งมา
ครับ
ครบยี่สิบคนปุ๊บ เราถอดลื้อตรงนี้นี่แหละมาเตรียม dolly ไว้เลย มาเดี๋ยวเอา dolly มา
อ่ามาแล้วหนึ่งคนครับผม
มารอ หนึ่งคน
ครับ
ครบยี่สิบปุ๊บผมลื้อเลยเสียงกลางเนี่ยไปแล้วหมื่นแปดพันห้า
อ่ามาแล้วครับสองคนครับ สามแล้วครับ
มาสามคนแล้ว
<laughs>
กดเยอะๆครับ กดเยอะๆครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ครับ
นี่ครับ
ตื่นเต้น
แกะให้ครับ
จะได้ลื้อ
โอ้มารัวๆเลยครับคุณเอกครับ
แล้ว
จะได้จะได้รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อเลยว่าพี่ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นข้างในเดี๋ยวแกะให้ดูครับเดี๋ยวคอมเมนต์กันมาเลยครับผม
มา คือเสียงเมื่อกี้ กลางชัดมากไฮนี่
พุ่งแล้วก็ชัดครับครับผม
โอ้โหเดินระยะเหมือนเสียงเดินตามเลยมาตอนนี้กี่คนแล้วครับ
คือ
น่าจะสิบคนแล้วครับผมสาม
สิบคนอีกสิบคนปุ๊บ
ครับผมคือคือเวลาเดินไปไกลๆมันก็ยังคงเสียงเหมือนเดิมนะกลางนี่ชัดมากครับ
เปิดเลย เออ ใช่ตาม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 
ด้วยนะครับ
โหสำหรับราคานี้หมื่นแปดพันห้าเนี่ย ทำให้นึกถึงโทนแบบของรถแห่หมอลำเนาะ
ใช่ครับ
ตู้เหมือนเขาก็ออกแบบมาสไตล์นั้นกลางชัดๆเสียงพุ่งๆ
สองใบสองใบนี่ครบ
เดี๋ยว dolly มาแล้วได้กี่คอมเมนต์แล้วครับได้กี่คอมเมนต์แล้ว
ใกล้ยังใกล้ยังหนุ่ม
สิบสี่แล้วครับสิบสี่แล้วครับผม
ครับใกล้แล้วครับขออีกไม่เยอะครับขออีกไม่เยอะ
สี่แล้ว
สิบห้าครับผม
ครับผมอ่า
ขออีกห้าห้าท่านครับ
จะได้ดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับลุ้นอันนี้
มา มาเดินวนดูงานตู้ยั่ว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  ครบยี่สิบหรือหรือชัวร์ไม่มั่วครับช่างพองบอกแล้วหรือ
ตรงตรง ด้านหลังตรงนี้ก็มีองศาอะไรบอกไหมครับคุณเอกดีมาก
เออลืมบอกใช่แถมนี่ครับอันนี้ยิงกัดเลเซอร์นะสวยงานเรียบอย่างนี้ผมบอกครับชุดนี้อลูมิเนียมนะ
อ่ามี ตัวเลขอะไรบอก
เฮ้ยอลูมิเนียมหรือเหล็กวะ ช่างพองดูออกไหม
ก็เป็นเหล็ก เหล็กเหล็กครับผม
เหล็กเหล็กแล้วโอ้ยแก้ข่าวแก้ข่าวแต่งานมันสวยมาก
แต่ว่านะแต่ว่า สวยแล้วก็หนาด้วยตัวตัว
นะ อืม เมื่อกี้ก็หยิบมาเอ๊ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหล็กหรืออลูมิเนียมวะ เนาะ
ครับ
จะได้รื้อไหม มา
เอ๊ะคุณเอกเหมือนเหมือนรูนะนี่เขากัดดู
ใช่ไหมเนาะอลูมิเนียมเนาะ
อลูอลูนะครับ
น่าจะเป็นอลูมากกว่า
อลูครับผม
เออกัดรอยมาสีอลูนี่แหละอลูอลู เนี่ยถึงจับน้ำหนักไม่ออกเออมันอะไรวะ
แต่ว่าหนา
ได้กี่คนละครับ
ตอนนี้สิบแปดแล้วครับผม
สิบแปดหรืออีกสองคนครับหรือ
สอง
เฮ้ยสิบแปดแล้วปะเราปลดไว้รอเลยดีกว่า โอ้ย สลักลูกปืนนี่ครับ
อ่าโอเคครับยี่สิบแล้วครับผม
นี่ ป้าลือ
ครับ
เฮ้ยเราเก็บครบไหมวะ ไม่ใช่เก็บไม่ครบนะ ไป
ครับ
ครับมา
เดี๋ยว
ลือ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 
โอ้ หนักซะด้วยครับผม
เฮ้ยหนักเท่าไหร่เฮ้ยปลาเราเขียนเอาไปชั่งกิโลก่อน
โอ้ฝั่งนี้หนัก
ใช่ไหมโหไม้มันใช้กี่มิล
ข้างข้างในมีตาชั่งไหม
ไม่ไม่ไม่เราไปชั่ง
ไม่มีนะข้างหน้าเนาะครับผม
packing เลย ถูกแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปวัดไม้กันใช้ไม้อะไรครับ ขอเวอร์เนียกับตารางเมตรด้วยนะครับเดี๋ยวโอ้ย ข้างเดียวแขนเคล็ดเลย มา
มาแล้วครับร้อยกว่าแล้ว
ระยะทางไกลนี่ครับตาช่างเราหน้าร้าน ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับช่วงออกพรรษานะครับผมนี่อันนี้จะเป็นแบรนด์ไมค์ เอ พี นะครับผม ช่วงนี้ตู้เปล่าเราก็ออกดีนะครับอันนี้โฟม packing นะครับพวกนี้คือเตรียมส่งหมด ทั้งตู้เปล่าทั้งดอกเตรียมออก มา ช่าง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  หนักจริงใช่ไหม
หนักจริงครับ
เฮ้ย ขอคนช่วยหน่อยเอาไป ช่วยหน่อย ทายดูครับน้ำหนักเท่าไหร่ พิมพ์มาครับขอแค่สามคน มาหนักเท่าไหร่ครับ มีใครเดาถูกไหม โอ้ มีลูกค้าพิมพ์มาไหม
ยังครับ
ใบหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ครับ
ไม่นะเอาไม่เป็นไรเปิดเลย
ยี่สิบสองครับโอ้
อ่าครับผม
สี่สิบโล
สี่สิบจุด สี่สามนะครับ
อ๋อครับทายมาอยู่ครับสามท่านแล้วครับสี่ท่าน
อ่า
ถึงไหมทายมีใครถูกไหม
ไม่ถูกเลยครับ <laughs> ยี่สิบ
ไม่ทุกคนทายทายเท่าไหร่
มีมีคนนี้ใกล้เคียงอยู่สี่สิบ
สี่สิบครับ
เอ้ยมีสี่สิบสอง
สอง สี่สองใกล้เคียง
ครับ
โอ้ยเกือบถูกนะครับมาเราไปแกะ
เดี๋ยวไปแกะกันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย ไป
ครับไปครับไปแกะกันครับผม
มา
เอาที่เดิมเลยตรงข้างหน้า
เอาที่เดิมดีกว่าสะดวกกว่าแต่เครื่องมือเราพร้อมยัง <laughs> ตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ น็อตสกรูนะครับใช้หกเหลี่ยมนะครับทั้งใบเลย เรามาโชะโชะกัน ถ้าเกิดให้เดานะครับว่าเสียงแหลมข้างในเนี่ย ผมว่าไว้อะไม่ต่ำกว่าเจ็ดห้าไม่งั้นมันไม่ได้เสียงอย่างเงี้ย เสียงวนๆอย่างเงี้ย มา บอกเลยนะครับว่าตอนลองเนี่ยผมยังไม่ได้ดูสเปคมา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาหกเหลี่ยมเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เป็นไงบ้าง
มา อ่ะนั่งนั่งครับต้องหาคนช่วยหมุนแล้วมาต้องมาสองเบอร์ ถอดหน้าตะกงหน้าตะแกรง
คุณเอกครับลูกค้าถามว่าไปกี่บาทครับผม
หมื่นแปดพันห้าครับ ใบหนึ่งหมื่นแปดพันห้าครับ ได้คืนเลย ได้เบอร์เดียวเลยเหรอ บอกนะครับอันนี้ คนพูดนี่ไม่คล่องเรื่องนี้ครับเดี๋ยวต้องปล่อยเป็นหน้าที่ช่างๆได้ตลับเมตรมาแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเขาไปหาเวอร์เนียมาอีกอันหนึ่ง รออะไรครับยืมเวอร์เนียหน่อย
เดี๋ยวผมแกะตะแกรงแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆทุกท่านครับผม
เวอร์เนีย
ใช้เบอร์เดียวกัน ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ
ถ้าน็อตหายนี่เรามีที่ที่ซื้อไหมช่างพง
<laughs> น่าจะเป็นน็อตเฉพาะ
อุ้ยจริงหาถังมาใส่หน่อยดีกว่าโอ้โหน็อตมันตั้งเยอะหายชัวร์เลย
ข้างข้างหนึ่ง สิบตัวไอ้ข้างละห้า
อ๋อได้ครับผม
นะ ก็เอาหกเหลี่ยมนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสว่านจับหัวอย่างนี้บางทีมันมันมันหัวน็อตมันจะเสีย ครับผม แต่ว่าอาจจะช้านิดนึง
มา นี่เลยจัดมา นี่ครับ อ๋อ โอ้ ตะแกรงกี่มิลเนี่ย ดูนะครับ
หนา
ดูนะครับนี่ผมขย่มนะใกล้ๆเลย ไม่กระดิก ไม่กระดิกเลย ผมชื่อ WARTECH แข็งไม่พอแรงด้วย โอ้ยใจร้อนแล้วเนี่ย
อ่ะโอเคครับได้ไหม ติดอะไรอยู่หรือเปล่าอ๋อ โอเคครับ
ว้าวโอ้ยฮอนอย่างใหญ่เลยช่างพองฮอนใหญ่
โอ้ ใหญ่เลย
นี่ไม่พอนี่ใส่เฟสปังมาด้วย
ครับ
นี่ลำโพงเนี่ย ตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาใส่เฟสปลั๊กเลยสังเกตนะครับอันนี้เราเรียกว่าลำโพง ลำโพงหมวกเว้านะครับเพื่อรับกับเฟสปลั๊ก แต่จะมี บางเคสที่มันเป็นหนอกลำโพงทั่วไปมันหมวกนูนเขาก็จะทำเฟสปลั๊กที่รับกับตัวนูนมาแต่ถ้าเกิดในทางทฤษฎีแล้วตัวนี้จะให้เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานกว่านะครับมา หรือต่อ ข้างในนั้นมีอะไร ข้างในนั้นใส่อะไร
อยากอยากรู้เหมือนกันครับคุณเอกตอนนี้
ครับตอนนี้ช่างพองกำลังแกะอยู่นะครับ
ลุ้นมัน นะครับ ไม้จริงๆตัวนี้มันเป็นขอบโดนเสาะเนาะจริงๆอยากได้ความหนาของไม้จริงๆตรงไหนมันวัดได้ละ
ครับผม ไม้น่าจะน่าจะยี่สิบมิลเลย
ตรงนี้
หนา ตัวตัวแผ่นหน้า
แผ่นหน้า โอ้โหเป๊ะเลยช่างเดียว ไม้ยี่สิบนะครับ
เข้ากันกับตู้เบียดเลย
ลายอะไรไม่ถามไม่ถามแล้วทำไมมันหนักสี่สิบ มันใช้ไม้ยี่สิบมิลทำ และยี่สิบมิลไม่ใช่สิบแปดมิลนะเมื่อกี้ผมวัดคิวยี่สิบมิลเต็มๆนะครับ
น็อตก็พี่นับนะ
อืมงานเรียบร้อยนะครับงานดูแข็งแรงและดูดีมากนะครับ ปากตัวความหนา
โอเคครับ
อ่ามา
โอ้โห
สวัสดีครับคุณเดียวโทรมา
แค่นี้ก็หนักแล้วอะ
อืม
My God ตัวเนี้ย นี่คือตัวได ของ Nexon นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่ของเขาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรง นะ ราคาเนี่ย สองพัน อัพนะตัวเนี้ย โหดมาก ผมบอกแล้วเสียงนี้มันต้องเจ็ดห้าอย่างน้อยนะครับ
เจ็ดห้าครับผม
และดู horn นะครับตัว horn นี้ก็ไม่ใช่ เอ บี เอส ธรรมดาตัวนี้ไฟเบอร์เรียบร้อยนะครับ โอ้โห
เห็นเน็ต network อลังการมากครับคุณเอก
ตัวเบอร์เริ่มเลยครับ network อย่าง power amp
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่องให้ดูหน่อยครับผม
คอยอย่างใหญ่
ครับผม
โอ้ครับผม
มันน่าจะได้แกะฝาด้านหลังถึงจะเห็นชัดเจน
ครับ
ใช่ไหม
เวลาใส่น่าจะใส่ตัวฝาหลังครับผม
ไป เราเราลื้อมาเยอะแล้ว เราลื้อมาเยอะแล้ว งั้นเราน่าจะพอแค่นี้เนาะ นะครับไปนะ ลูกพอพอแค่นี้นะครับหรือใครอยากให้ลื้อต่อครับ กดสองมา กดสองปุ๊บเดี๋ยวผมลื้อเสียงกลางให้ดูต่อ แต่จริงๆก็ <laughs> เมื่อกี้ผมเดี๋ยวโทรตามแล้วมา ถ้าเกิดกดสองมายี่สิบคนผมลื้อเสียงกลางต่อ อืม
อ่ามาแล้วครับคนแรกครับผม
ต้องมันมัว
อ๋อ
มา
นี่ลง
มากี่คนแล้ว
หกคนแล้วครับผม
หกคนแล้วเฮ้ย
เจ็ดแล้วครับ
ตายแล้ว ไม่ใช่วันนี้เราจะลื้อทุกชิ้นเลยหรือเปล่าแม่งต้องแกะน็อตทุกตัวแน่เลย
แปด
เอาสว่าน
มา
เดี๋ยวเอาสว่านไหม
ต้องไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มแล้ว ตัวนี้มันเป็นหกเหลี่ยมอันนี้มืออ่ะคงไม่ไหวเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไฟฟ้า
ตัวตัวขันเสียงกลางนะเดียว ตัวเสียงกลาง
เออ อันนี้ก็กดออกมาก่อน
ตัวนี้ต้องกดก่อน
ใช่
โอเค
โอเคครับคุณเอกยี่สิบคนแล้วครับผม
เอาไป
เกินแล้วครับยี่สิบกว่าแล้วครับผม
หรือต่อ หา
โอ้ยาวๆเลยครับ
หาเยยาวไม่ได้
<laughs>
ยาวไม่ได้เราจะได้ไปทำอย่างอื่น ไม่งั้นวันนี้ได้รื้อแต่ตู้ใบนี้แน่เลยครับครับเออ
ตอนนี้ช่างพองรังแก่ดอกนะครับ
ระหว่างรอสว่านนะครับ ไม่มาใส่แล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ
โหดครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขันเผื่อเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มา
โอ้โหงานแบบนี่นะครับเขารู้ว่าเขาใช้ไอ้ใหญ่น้ำหนักเยอะนี่ครับไม้ยี่สิบมิลนะเนี่ยลองมาดู เนี่ยไม้ยี่สิบมิลนี่ลอง unit อยู่นะครับจับ unit ให้แน่นเลยเนี่ยเมื่อกี้เวลาเรายกเนี่ยเราไม่รู้สึกถึง unit ที่มันเหวี่ยงหรือโค้งเลยเพราะว่าโอ้โหเฮียแกใส่ไม้รับมา อย่างดีเลยอ่ะคุณภาพมาก ไม้สองชิ้นนี้ไม่ได้ว่ายิงสกรูประกบกันนะ เนี่ยครับรอยยิงทีนัดแล้วขันสกรูนะเนี่ยเพื่อประกบไม้สองชิ้นเนี้ย อืม มา ใส่กระแป๋งนะเดี๋ยวน็อตหายแล้วน็อตคนละเบอร์ด้วยโต
ใช่ครับ
<laughs> ช่างพองจำด้วยนะมันไม่งั้นต้องเปิดย้อนกลับไลฟ์มาดูนะเนี่ย
ครับ
นี่ก็ลองแหวนมานะครับเรียบร้อยเลย เรามาลื้อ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 
ลูกค้าบอกว่าอยากเห็น network ครับ
อยากเห็น network
ครับ
แป๊บนึงครับเราดูเสียงกลางกันก่อนนะครับเดี๋ยวลื้อ network นี่ผมลื้อตู้อีกเยอะแน่เลย ตะแกรงนี้ก็หนาจริง แข็งปัก ตะแกรงสองมิล มันยังมีขาย ยังมีคนใช้ตะแกรงสองมิลด้วยนี่ครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า เฟสปลั๊กนะครับผม นี่ของเราจะเห็นพวกตู้แบรนด์นะครับพวกตู้ยี่ห้อนอกนะครับยี่ห้อดังต่างๆเนี่ยก็จะใช้เฟสปลั๊กนะครับ เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับผม มาปุ๊บนี่และเนี่ยครับที่ผมเล่าให้ฟังหมวก นี่คือหมวกเว้านะครับอันนี้เป็นดอกลำโพงที่ออกแบบมาใช้กับเฟสปลั๊กโดยเฉพาะเลยนะครับ
โอเคครับ
อ่ามา
น่าจะหนักเยอะเดี๋ยว
โอ้โห
เน็กซอนเหมือนกัน
Nexon ครับอันนี้จะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้น่าจะไม่มีขายหรือเปล่าเพราะว่าเป็นซีรีส์เดียวกันกระดอกเลย เป็น
เอ็ม หนึ่งสอง
เอ็ม หนึ่งสอง นะครับมา เรามาวัด แม่เหล็กกันดีกว่าอ่า ทั้งเดี่ยวไปเอาตาช่างมา ขี้เกียจ มันหนักมากเลยขี้เกียจถือเดินไหมเอาไปไปอุ้มตาช่างดิจิตอลมานี่ง่ายกว่า
อ่า
เมื่อกี้เราน่าจะเอาตาช่างมานี่นะ
เอาเอาแข้ง แพ็กกิ้ง ใส่แบตเตอรี่ใส่
มา นะครับเรามาดูความ หนานะครับของแม่เหล็กนะครับตัวนี้ โอ้ หนาค่ะตัวนี้หนายี่สิบห้านะครับ โอ้ยเนี่ยไม่พอตลับเมตรเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรา
ครับลูกค้าว่าเสียงกลางเป็นตัวไหนของ WARTECH ครับ
เอ้ย นี่เลยครับ รุ่นครับ นี่เอ็ม
ครับ
สิบสอง นะครับของ Nexon อย่างหนักเลย
เอ็มสิบสอง
เมื่อกี้เห็นเขาตลับเมตรมาแล้วนะ
ลูกค้าแซวคุณเอกครับ เข้ากล้องเองแล้ว
นานๆทีครับ
ครับ
ตามคำสั่ง <laughs> แอดมินแอดมินสั่งเมื่อไหร่โอ้โห กัดไม่เลิกเลยครับ บอกรีวิวให้หน่อยรีวิวให้หน่อยเจอมาหลายรอบแล้วครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ โอเค แม่เหล็กเนี่ยสองร้อยนะครับ ก็เป็นมาตรฐานที่ over spec มากเราจะเจอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยเนี่ยจะเริ่มหนักมากแล้วนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนตัววอยเนี่ยช่างพองประมาณให้หน่อยดิสามป่ะ
ไว้สามครับผมไว้สามไว้สาม
วอยสามเนาะ แต่น้ำหนักเนี่ยผมโอ้โห
เอาเรื่องอยู่ครับ
มีหน้าทำไมตู้มันรวมกันได้สี่สิบโล
สิบโล ครับผม
ดูแม่เหล็กเขายัดกันมาแต่ละอย่างนะครับ
ข้างในนี่รู้สึกว่าเขา
นี่ครับด้านใน
ใยอันนี้ด้วยแต่ว่ากั้นนะครับเนี่ย ไม่ทะลุนะกั้นห้องนะ
อ๋อกันห้อง อ๋อกันห้องด้วยนี่ เรียบร้อย นะครับอืม มา เดี๋ยวเราจะชั่ง เสียงกลางแล้วพอไหมเหงื่อแตกกันหมดเลยมันหนักเลย
หรือว่าเสียงกลางก็ได้ครับ
เนาะ เออแต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากดู network พิมพ์เลขสามมา ผมขอ ห้าสิบ ห้าสิบคน แล้วเพราะว่ามันจะต้องปิ้นแผ่นเพจแล้วก็เข้าอีกทางหนึ่ง
ยากใช่ครับผม
นะครับถ้าเกิดลูกค้าห้าสิบคนพิมพ์มาผมปิ้นผมเปิด network ให้ดู
เปิดได้เลยอ่ะคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาครับผม
อ่ะ
อ่ามาแล้วครับ
ใครอยากชมครับคราวนี้
สองคนครับ
น้ำหนัก
สาม
อู้
เก้าโล
เกือบสิบโลครับ
เกือบสิบโล
ไปเรียบร้อยแล้วครับเกือบสิบโล นี่คือ วัตถุธาตุต่างๆนะครับที่สร้างเสียง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้เลยถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยว
มารัวๆแล้วครับผม
ผมไลฟ์อีกหลายวันอยู่นะที่จะเปิดให้ดู
นี่ครับเริ่มผัดกันไปพักแล้วนะ <laughs> ประกอบตู้แต่ต้องพักกันผัด นะมันจะต้องพลิกเนาะนี่
พลิกพลิกด้านหลังอีกครับผม
พลิกด้านหลังแล้วเราไปเราถึงจะเห็น network
ครับผม เห็นแต่ว่าน่าจะแกะไม่ได้แต่เห็นเฉยๆครับผม
แกะไม่ได้แกยึดมาดีเลยอ่ะ
แกยึดมาอย่างดีเลย
เนาะ
แต่ว่าจะให้ให้เห็นแบบเต็ม
โอ้ย คอยแกเท่ากับ power amp อ่ะ
ๆครับผมใหญ่มากคนลวด
เนี่ย
สองสามคน
สามลูก
ครับ อลังการมาก
มาก ผมว่าเกินราคานะ
ครับ
ลูกค้าถามราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นแปดพันห้า ผมว่าเกินราคานะวัตถุค่าที่ใส่เนี่ย
ก็ยังหนุ่มก็ยังครับ
ใกล้แล้วครับผม
ทำไมใกล้อ่ะครับ
ครึ่ง ครึ่งทางแล้วครับ
ทำไมใกล้อ่ะไม่ต้องใกล้ก็ได้นะครับผมไม่อยากเลยแล้ว เหนื่อย เราไลฟ์มากี่นาทีแล้วหนุ่มเกิน limit เรายัง
โอ้ น่าน่าจะยาวนะครับคุณเอก
ยาวเลยเหรอ
ครับผม
เราน่าจะ พอกันแล้วเนาะ เราน่าจะพอกันได้แล้วแหละเนาะ
ดอกเสียงกลางกี่วัตต์ครับ
งั้น ดอกเสียงกลางผมติดไว้เดี๋ยวผมไปหาสเปค อ่าช่างพองพิมพ์ search หาให้หน่อยครับเสียงกลางรุ่นนี้กี่วัตต์ลูกค้าอยากรู้ ได้กี่คนแล้วครับ
น่าจะยี่สิบแล้วครับผม
น่าจะยี่
ครับเหลืออีกสามสิบ
รีสามสิบโอ้ผมว่าลูกค้าไม่รอแล้วแหละเนาะ
ครับ
เราอาจจะขอแบบ ผิวเผินแล้วกันเซิร์ฟเซิร์ฟเพียงเท่านี้ดีกว่าอ่ะช่างกล้องมุนมาหนุ่มหนุ่มมุนมาให้ลูกค้าดูดีกว่าเราอาจจะไม่ต้องแกะเนาะ
ครับ
นะครับ
เอา โอ้
เออนะครับเห็นไหมครับคอยสามลูกคอยตัวนี้เนี่ยครับเท่ากับ power amp เลยนะ mini mini power amp เลยนะครับเราก็จะเห็น อ่าเห็นไหมครับเห็น R ไหมครับ R นี่ไม่ใช่ R กระเบื้องนะอันนี้เป็น R อลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนนะครับ อันนี้ก็มีฟิวส์นะครับผมข้างในนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับตู้ WARTECH นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จากของที่เราเจอวันนี้เนี่ยผมว่า คุ้มมากอ่ะ เกินราคานะครับ นี่แล้วด้วยเสียงโทนที่กลางแหลมนี้ โหพุ่งนะครับ โดดเด่นมาก ใครที่อยากจะมาลองสัมผัสเสียงจริงๆ แวะมาฟังที่ Hippo Audio ได้นะครับ วันนี้ผมกับช่างทองขอลาไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ไป